ก่อนไปรับชมนะครับผมขอฝากร้าน ddeed ด้วยนะ มีกด game pass รับฟาร์ม เอ เอฟ เค และสัตว์เลี้ยงสุดโหดสุดตึง ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Brainrot Royale นะครับ เป็นเกมที่แบบว่าเรานั้นจะต้องสร้างฐานหรือว่าสร้างป้อมปืน หรือว่าซื้อป้อมปืนมาตั้ง เพื่อที่จะกันเจ้าตุง ตุงราชาตรงนี้นะครับนี่เป็น
Tung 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 sahur.
Tung Tung เวลหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้นะครับกำลังปกป้องอยู่ด้วย ป้อมธนูตุงตุงนี่เดี๋ยวเราทำการต่อยเลยนะนี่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 หมัดเปล่าหมัดเปล่าต่อยเข้าทีละเก้าทีละสิบสองทีละสิบนี่นี่นี่แต่ตายนะแต่ตายนะนี่อันนี้ของเพื่อนบ้านนะทุกคนนี่ดูแล้วดูของเพื่อนบ้านนี้สิโอ้เป็นป้อมนะครับป้อมตีบวกมาแล้วด้วยโอ้โหแต่ที่จริงแล้วนะครับไอ้สองที่นี้ไม่ใช่ของผมเลยนะของผมที่แท้จริงคืออยู่ตรงนี้นะไปแอบเล่นมานะครับจริงๆทุกคนน่าจะสังเกตตั้งแต่เงินผมแล้วหกสิบห้าล้านนี่คือไม่น่าจะใช่ผู้เล่นใหม่แน่นอนนะครับแล้วนี่ก็คือบ้านของผมที่อัพตันทุกอย่างแล้วนะครับใช้คำว่าอัพตันทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับบ้านก็เลเวลสิบนะนี่ทุกคนดูเห็นไหมตรงนี้จะเป็นว่า
Tung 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 sahur.
max level นะครับก็คือตันที่เลเวลสิบแล้วก็คือทุกอย่างนี่ตันเลเวลสิบหมดเลยนะดูดิเห็นไหมเสาลาวาเวลสิบปืนคกเวลสิบเอ็กโบเวลสิบนะครับคือคือตันที่สุดแล้วนะครับไม่มีอะไรตันไม่มีอะไรที่ไม่ตันมาเดี๋ยวผมจะมาพาชมนะครับว่าบ้านของผมนี่มันมันแบบว่าการโจมตีมันเป็นยังไงแต่ที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือมันค่อนข้างที่จะกากอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำให้เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนี่เพราะผมเปิดเริ่มใช่ไหมไม่มีป้อมไหนยิงถึงเลยนะครับมีแต่สามารถเสกลูกน้องออกไปตีได้ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะเพราะว่าไอ้พวกที่เหลือนี่มันจะมาตีกำแพงเราแตกได้นะซึ่งเราต้องพยายามทำให้กำแพงเนี่ยมันแตกช้าที่สุดนะครับซึ่งการจัดบ้านแบบนี้ค่อนข้างที่จะกากเดี๋ยวเราจะมาจัดใหม่ในคลิปนี้เลยนี่นะครับเราก็จะให้ลูกน้องออกมาตีก่อนนะครับซึ่งมันมันก็สู้ได้แค่ตอนพวก wave แรกๆแต่พอ wave หลังๆที่มันถึงนะมันจะสู้ไม่ได้แล้วนะครับนี่ stop ไปก่อนแล้วแค่นั้นไม่พอนะครับมันยังมีอาวุธให้เราสุ่มด้วยนะนี่ตรงนี้เลยนะครับเป็นอาวุธที่เข้ามาให้เราทำการได้สุ่มนะแต่ที่จริงแล้วก็คือผมมีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ถือดูนี่นะครับดู index เลยผมปลดล็อกแบบ mythic ได้สามอันนะครับก็จะเป็นดาบสีแดง อาร์ พี จี แล้วก็ค้อนนะก็คือความสามารถเนี้ยมันจะแตกต่างกันอย่างเช่นดาบนะครับดาบดาบดาบเดี๋ยวผมถือดาบเอ่อดาบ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 นี่ดาบสีแดงอันนี้นะครับพอเวลาเราตีเออมันก็จะมีเอฟเฟกต์หลุมดำนะเวลาเราตีไปทุกตัวมันจะลอยขึ้นนะเห็นไหมดูดิเดี๋ยวไปตีของเพื่อนบ้านดีกว่านี่เดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูนะมันจะลอยทุกคนนี่เห็นไหม อุ้ยนี่นี่เดี๋ยวเราตีตัวบางๆตัวเบาๆดูนี่นี่ทุกคนดูนะ ปึ๊บ นี่ลอยลอย ลอยอยู่ใช่ไหมเออลอยลอยเห็นไหมและอย่างหนึ่งนะครับอัปเดตมาในเซิร์ฟนี้ใน map นี้นะครับมันก็จะเป็นการตีบวกเป็น item นะครับ item แบบนี้เลยนะครับซึ่งมันจะบวกความสามารถของป้อมเรานะแต่ว่าอันนี้มันอยู่ในอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับก็ได้ทำการแอบแอบมาเล่นแล้วก็ยังไม่ได้ใช้นะส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น The Enchanter แร่ Enchant เองแล้วก็สามารถที่จะ craft ได้นะครับของที่มันต้องการใช้เนี่ยมันก็หาได้ง่ายๆโดยการที่ว่าเรานั้นกดเล่นนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะพอเราตีพวกนี้ได้นะมันจะมีโอกาส drop เหล็ก drop ทองนะครับทุกคนดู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 เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะนี่นี่เห็นไหมทุกคนมันจะมีโอกาส drop เหล็กอย่างนี้เราก็ไปเก็บได้เลยนะแต่ว่าเหล็กจะ drop เยอะกว่าทองนะครับดูจากล่างขวาก็คือทองผมแทบจะน้อยกว่าเหล็กเยอะเป็นครึ่งเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาตีเจ้าหิน enchant นี้ดีกว่านะทุกคนเพื่อเอาไป พัฒนาป้อมเราให้ป้อมเราตีแรงขึ้นนะครับมาเลยหนึ่งอันสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบนี่เราก็จะได้หินมาแล้วครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันบวกอะไรนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยแต่ก่อนหน้านี้นะครับผมใช้หินเจ้าอ่าเป็นหินหินฮาโลวีนนะครับตีใส่ป้อมพ่อมดนะอ่ามันเหมือนว่า มันจะบวกพลังโจมตีสุ่มมาด้วยนะเห็นไหมมันจะมีแบบที่มีฮาโลวีนหรือว่ามีกระโหลกหรือมีฟักทองอยู่ข้างละข้างหน้านะกับไม่มีอันนี้คือจะเป็นอันที่ผมแบบว่าตีบวกแล้วกับยังไม่ตีบวกนะตีบวกแล้วนะครับจะมี damage อยู่ที่สี่ร้อยถ้ายังไม่ตีจะอยู่จะอยู่ที่สามร้อยสามสิบนะครับเออลิ้นกูพันหมดละก็ถ้ายิ่งตีบวกไปเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มนะเดี๋ยวผมจะลองใช้เอ่อหินอันนี้แล้วกันเนาะหินโกลนะครับดูซิว่าจะเพิ่มไหม ปึ๊บ damage เป็น โอ้โห เหมือนหินสีทองใช่ไหมหินโกนี้มันจะไม่ได้เป็นการบวกการโจมตีแต่มันจะเป็นการบวกเงินเหรอมันเป็นรูปเงินอ่ะคือมันแค่เท่เหรอ เออแสดงว่าหินฮาโลวีนดีกว่าผมเปลี่ยนเป็นหินฮาโลวีนแล้วกันเนาะโอเคแล้วก็เอาอันเนี้ยไปยัดใส่ที่ฟาร์มนะที่ฟาร์มก็คือมันจะมีเป็นป้อมแบบฟาร์มนะครับทุกคนแต่ว่ามันอยู่ไหนวะอ่ะอันนี้อันนี้นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ตรงนี้เลยนะทุกคนไม่รู้ว่ามันช่วยหรือเปล่านะแต่ใส่ไปก่อนหนึ่งอันสองอันสามอันโอเคบวกเปล่าวะไม่รู้นะคนจำไม่ได้เหมือนกันลืมดูว่ามันบวกหรือเปล่านี่เดี๋ยวเราเอาหินเอ่อหินฮาโลวีนนี้มาใส่ติดมันมีอีกให้ craft หรือเปล่าวะถ้าไม่มีนี่หินนี้จะ rare มากเลยนะเพราะว่าผมนั้นได้ทำการ craft ไว้ตอนอีเวนต์ฮาโลวีนนะโอ้ไม่มีให้ craft แล้วด้วยทุกคนเอ้ยหรือหม้อนี้อ๋อมันไม่เกี่ยวโอ้ไม่มีให้ craft แล้วด้วยแสดงว่าหินฮาโลวีนนี่ rare มากๆเพราะฉะนั้นแล้วเก็บไว้ดีกว่าโอเคถือว่าอัพแค่พ่อมดพอนะครับเพราะว่าพ่อมดเนี่ยเป็นป้อมที่ที่สุดแล้วนะครับที่ร้านค้ามันมีให้ขายนะแต่ผมสามารถซื้อได้นะแต่ต้องใช้ Robux นะครับก็ไม่ซื้อหรอกมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดป้อมกันเลยนะครับทุกคนว่าป้อมเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฐานฐานของเรานะจะมีหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนนะโดยการใช้หลักการที่ผมนั้นเล่นมาประมาณสิบนาทีก็เรื่อยๆนะครับป้อมทุกอันนี่มันจะมีรัศมีของมันดูทุกคนเห็นไหมวงกลมสีฟ้าเนี่ยคือรัศมีที่มันจะตีถึงนะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องให้มันเหลื่อมๆมาข้างหน้านิดนึงนะสำหรับบาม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 ป้อมบางป้อมบางป้อมเอ่อป้อมปืนนี่จะเป็นป้อมที่กากที่สุดนะผมจะเอามันอยู่หน้าเลยอย่างนี้อ่าแป๊บนึงนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เคลียร์เคลียร์เดี๋ยวผมขอเร่ง speed ในการจัดป้อมเลยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าอาจจะพูดเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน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 จะมันจะงงนะครับเดี๋ยวเราจะเร่ง speed คลิปเลย โอเคนี่ตอนนี้คือผมได้ทำการวางแบบว่าแบบแผนมาแบบครอบคลุมเรียบร้อยแล้วไม่น่าจะมีตัวอะไรสามารถผ่านบ้านเราไปได้นะวงเล็บมั้งนะครับทุกคนประมาณนี้เลยละกันเนาะเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่ามันอยู่ในตำแหน่งอะไรนะครับตียังไงก็เลยนะครับแถวหน้านี่จะเป็นเสาเทสลานะครับซึ่งมันสามารถที่จะตีถึงหน้าฝั่งนี้ได้เลยนะก็เอามาตีเป็นตัวต้นเกมก่อนนะครับเพราะว่าเรานั้นจะต้องให้กำแพงนั้นแตกยากที่สุดแตกช้าที่สุดนะครับเพื่อรองรับ wave ร้อยขึ้นไปนะแล้วก็จะมีรองลงมาก็จะเป็น X-Bow กับ Infernal นะครับซึ่งสองป้อมนี้เนี่ยยิงแรงอยู่แล้วนะครับซึ่งอาจจะผ่านยากนิดนึงแล้วลองลงมาอีกก็จะเป็นป้อมธนูแล้วลองลงมาอีกทีนึงก็จะเป็นป้อมพ่อมดลองลงมาอีกทีนึงก็จะเป็นธนูลองลงมาอีกทีนึงก็จะเป็นป้อมพูกับป้อมธนูอันหนึ่งอันแน่นอนน่าจะผ่านยากนะครับแล้วส่วนด้านข้างเนี่ยผมก็ได้แบ่งเป็นเทสลาปืนคกแล้วก็ป้อมปืนธรรมดาแล้วก็เสาไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะนี่เหมือนกันเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะมาทุกคนเดี๋ยวเราเปิดกล่องก่อนเดี๋ยวเราจะไปตีแล้วเดี๋ยวเราขอเปิดกล่องสุ่มอาวุธแป๊บนึง ก็เกลือเอออีกอย่างหนึ่งนะครับผมสามารถเอาป้อม X-Bow ฟรีได้ใช่ไหมถ้าผมเข้ากลุ่ม เออว่ะใช่ไหมผมยังไม่เคยเข้าเลยเดี๋ยวผมไปเข้ากลุ่มแป๊บนึงนะทุกคนโอเคเราเข้ากลุ่มแล้วหวังว่าเราจะได้ของฟรีโอเคได้ของฟรีมาเดี๋ยวหาที่วางก่อนเดี๋ยวพาดูป้อมก่อนนะครับเออหน้าตาป้อมเลเวลหนึ่งนะครับสำหรับ X-Bow นะเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูไปเลยนะครับว่าแต่ละขั้นนี่จะมีหน้าตาเป็นยังไงอันนี้คือขั้นที่หนึ่งนะครับขั้นที่สองก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่เริ่มมีฐานเข้มขึ้นมาเวลที่สามก็จะมีสีขาวเพิ่มขึ้นมานะครับต่อมาเป็นขั้นที่สี่ปึ๊บนี่เป็นสีทองออกมาแล้วอ่าเหมือนเดิมหกเหมือนเดิมนี่เจ็ดเริ่มเปลี่ยนหน้าตานะครับฐานนี่เริ่มกลมแล้วแปดนี่เริ่มหนาขึ้นเก้าเป็นสีเขียวนี่ทรงเหมือนปืนเอเลี่ยนอันที่สิบก็จะเป็นสีแดงราวาแบบนี้เลยผมว่าลีลาเกินแล้วเดี๋ยวเราลองมากดสตาร์ทเลยนะนี่โอ้โห เป็นไงทุกคนฟาร์มฟาร์มทั้งเขาเรียกอะไรนะทั้งเหล็กทั้งทองโอ้โห อันนี้คือมันเป็นแบบพวก wave แรกๆนะทุกคนมันเลยดูผ่านง่ายนะดูดิโอ้โหเก้าอี้เก้าอี้นี่ตายราบเลยนะยังไม่ต้องใช้ดาบตีนะครับเพราะว่า wave มันมันไม่ได้แบบว่ายากเกินจนที่เราจะต้องใช้ดาบตีนะทุกคนโอ้โหสบายเลยทุกคนดูดิคือแบบว่าใครที่เล่นตามผมเนี่ยสามารถ cap ตรงนี้เนี่ยแล้วไปจัดตามได้เลยนะแบบว่าเน้นตรงกลางเนี่ยเน้นป้อมไปเลยนะเพราะว่ารัศมีเนี่ยจะได้ครอบคลุมทั้งสนามนะเครื่องบินรบมาแต่ก็ไม่สะทกสะท้านเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวต้องตัดไปดูตอนเลเวลร้อยนะครับเพราะว่าเลเวลร้อยเนี่ยมันก็จะเริ่มที่จะแข็งๆแล้วนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนที่เอ่อ wave wave ร้อย wave ร้อย
Two thousand years later.
แป๊บนึงนะคือผม เอ เอฟ เค ไว้นะครับไปไปขี้คือแล้วกลับมาอีกทีอยู่ที่ wave หกสิบสามคือในคลิปผมไปเท่าไหร่วะในคลิปผมไป wave เท่าไหร่วะทุกคนผมไม่ได้ดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเออใช่ผมไม่ได้ดูไปที่เท่าไหร่ก็ตามนั้นแหละนะครับเออน่าจะไกลอยู่เดี๋ยวเราไปดูที่ top serv ว่าว่าเขาไปได้ที่เท่าไหร่นะ top wave อยู่ที่สามร้อยกูติดปะวะโอ้โหสามร้อยไปยังไงก่อนทุกคนสามร้อยนี่เขาไปได้ยังไงแล้วเวลา on ไม่เกี่ยวเงินที่ได้แปด trillion สิบล้านไม่พอ โอเคทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ต้องขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับใครที่อยากจะให้ผมเล่นเกมนี้ถ้าเกมนี้มาเดอยากให้ผมมาทำก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์และกดติดตามกดไลค์ผมด้วยละกันแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย